Happy birthday แม็กชลบุรีครับ Happy birthday ชลบุรี เป็นไรบ้างครับ ไอสัตว์ Happy birthday วันว่างๆรุ่นหนึ่งครับวันว่างๆรุ่นหนึ่งวันว่างๆรุ่นหนึ่ง เฮ้ยไอสัตว์นะเฮ้ยนะนะนะ บอกแล้วไอ้เหี้ยนะไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเป็นไรวะเนี่ยไอสัตว์ ก็คือวันว่างๆของเรานะครับวันว่างๆคือวันว่างๆของเรา ยาวไปยาวไปเข้าป่าไปเลยเข้าป่าไปเลยสัตว์เข้าป่าไปเลยเข้าป่าไปเลยเข้าป่าไปเลยเข้าป่า
วันว่างๆครับวันว่างๆรุ่นหนึ่งครับ ถอดล้อหน้านะครับไอ้เหี้ยบอสมาเองนะครับ วันว่างๆรุ่นหนึ่งครับบิ๊กบอสมาเองนะครับ วันว่างๆรุ่นหนึ่งครับบิ๊กบอสมาเองนะครับ บิ๊กบอสมาเองนะครับวันว่างๆครับ ยกล้อลงนา ไอ้เหี้ยกลัวแล้ว
มารุ่นห้านะครับเต็มระบบไปสัตว์หลังน้ำไปเลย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  หัวลากพื้นได้ก็หัวลากพื้นไป มึงเติมองศาไอ้หงายไปอ่ะมึงใกล้จะถึงเติมองศาไอ้หงายดิเติมองศา เฮ้ยมึงดึงรถมึงหน่อยดิ เฮ้ยดึงรถออกให้หน่อยดิดึงรถคันนี้ออกให้หน่อย วันว่างๆรุ่น7ของกูมาแล้วเต็มระบบไปวันว่างๆรุ่น7ยกเต็มระบบไป วันว่างๆรุ่น7ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงไม่จับแล้วไง วันว่างๆของกูก็คือวันว่างๆนะครับกินงานสายบันเทิงครับไอ้สัตว์ เหี้ยแดกข้าวเลยสัตว์ วันว่างรุ่นห้าเว้ยเหี้ยวันว่างรุ่นห้าเว้ย